สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของ Kru.kai-titima นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่อง การทำเศษส่วนให้เป็นทศนิยมค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ นักเรียนสามารถเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เป็นพหุคูณของ สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน ในรูปทศนิยมได้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมความพร้อม โดยการเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ในรูปของทศนิยมนะคะ เศษส่วนถ้าตัวส่วนมีส่วนเป็น สิบ สิบ มีศูนย์ หนึ่งตัวแสดงว่าเมื่อเขียนเป็นทศนิยมจะได้ทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง ถ้าตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย มีศูนย์ สองตัวแสดงว่าเมื่อเขียนเป็นทศนิยมจะต้องได้ทศนิยม สองตำแหน่ง และถ้าตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพัน มีศูนย์ สามตัวแสดงว่าทศนิยมที่เขียนได้จะต้องมี สามตำแหน่ง มาดูตัวอย่างกันนะคะ เก้าส่วนสิบ ส่วนเป็นเลขสิบแสดงว่าจะต้องได้ทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นเราก็เขียนเลข เก้า ทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง เราก็เขียนจุดข้างหน้าเลขเก้าเลยนะคะ เติมศูนย์ข้างหน้าก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเก้า มาดูจำนวนต่อมาเลยค่ะ สามสิบห้าส่วนสิบ ตัวส่วนเป็นเลขสิบแสดงว่าต้องได้ทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นเราเขียน สามสิบห้า แล้วเขียนจุดทศนิยมที่หน้าเลข ห้า จะได้ สามจุดห้า ทีนี้เปลี่ยนมานะคะ เป็น สามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย มีศูนย์ สองตัว แสดงว่าทศนิยมจะต้องได้ สองตำแหน่ง ดังนั้นเราก็เขียน สามสิบห้า ทศนิยม สองตำแหน่งก็คือเขียน จุดทศนิยมหน้าเลข สาม และเติมศูนย์ข้างหน้าด้วยนะคะ มาดูเศษส่วนต่อมาค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสามส่วน หนึ่งร้อย ส่วนเป็น หนึ่งร้อย แสดงว่าต้องได้ทศนิยม สองตำแหน่ง เราก็เขียน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ทศนิยม สองตำแหน่งก็คือเขียนจุดข้างหน้าเลข สี่ ดังนั้นเราจะได้ค่าทศนิยมเท่ากับ หนึ่งจุดสี่สาม มาดูเศษส่วนต่อมากันค่ะ เก้าร้อยสี่สิบสาม ส่วน หนึ่งพัน หนึ่งพัน มีศูนย์ สามตัวแสดงว่าต้องได้ทศนิยม สามตำแหน่ง ดังนั้นเราก็เขียน เก้าร้อยสี่สิบสาม ไว้ก่อน จุดทศนิยมก็ต้องอยู่หน้าเลข เก้า และเติมศูนย์ลงไปเราจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสี่สาม ต่อมา หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ส่วนด้วย หนึ่งพัน จำนวนนี้มีทศนิยม สามตำแหน่งนะคะ ดังนั้นเราก็เขียน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ไว้ ทศนิยม สามตำแหน่งก็คือจุดทศนิยมอยู่หน้าเลข สี่ ดังนั้นเราจะได้เท่ากับ สิบจุด สี่เจ็ดสี่ นั่นเองค่ะ การทำเศษส่วนให้เป็นทศนิยมที่เราจะเรียนในวันนี้ ตัวส่วนจะยังไม่อยู่ในรูปของ สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน นะคะ เราจะมีวิธีการยังไง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน แต่เรามาดูเทคนิคกันนะคะว่า มีเลขอะไรบ้างที่เราจะสามารถคูณกันแล้วได้ สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน มาดูกันค่ะ การคูณกันได้ สิบ ก็จะได้ สอง คูณกับ ห้า หรือว่า ห้า คูณกับ สอง การคูณกันให้ได้ หนึ่งร้อย ก็มี สอง คูณ ห้าสิบ หรือ ห้าสิบ คูณ สอง และ สี่ คูณ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบห้า คูณ สี่ ก็ได้นะคะ และการคูณให้ได้ หนึ่งพัน ก็จะมี สอง คูณ ห้าร้อย สี่ คูณ สองร้อยห้าสิบ และ แปด คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลขเหล่านี้เราจะต้องนำมาใช้ในการเปลี่ยนตัวส่วนให้กลายเป็น สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน เพื่อให้ง่ายต่อการเปลี่ยนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วน สามสิบห้า นักเรียนสังเกตที่ตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนเป็น สามสิบห้า เลข สามสิบห้า ไม่สามารถคูณให้ได้ สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน แต่ทีนี้เรามาพิจารณาที่เลข สามสิบห้า ว่าเกิดจากเลขอะไรคูณกัน เลข สามสิบห้า เกิดจากเลข ห้า คูณ เจ็ด ตัวเศษ เจ็ดสิบเจ็ด ก็เกิดจาก สิบเอ็ด คูณกับ เจ็ด นักเรียนเห็นไหมคะว่าทั้งสองตัวมีตัวที่เหมือนกันก็คือเลข เจ็ด ดังนั้นเราจะนำ เจ็ด ไปหารทั้งเศษและส่วน ซึ่งจะได้ว่า เจ็ดสิบเจ็ด ส่วน สามสิบห้า หารด้วย เจ็ด ทั้งเศษและส่วน เราก็จะได้เศษส่วนใหม่เป็น สิบเอ็ด ส่วน ห้า ทีนี้มาดูตัวตัวส่วน ห้า นะคะ ตัวส่วน ห้า เราสามารถทำให้อยู่ในรูปของเลข สิบ ได้โดยการคูณด้วยเลข สอง นะคะ ดังนั้นเราจึงเอา สอง ไปคูณทั้งเศษและส่วน ซึ่งเราจะได้เศษส่วนใหม่เป็น ยี่สิบสอง ส่วน สิบ ตอนนี้ตัวส่วนกลายเป็นเลข สิบ เลข สิบ มี ศูนย์ หนึ่ง ตัวแสดงว่าได้ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ดังนั้นเราจะเขียนเป็นทศนิยมได้เท่ากับ สองจุดสอง ค่ะ ต่อไปเราลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ สี่สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ มาเริ่มวิธีทำกันค่ะ สี่สิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้กลายเป็น สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน ได้ เราลองมาดูนะคะว่า สี่สิบสอง เกิดจากอะไร สี่สิบสอง เกิดจาก หก คูณ เจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบ เกิดจาก หก คูณ ยี่สิบ นะ ดังนั้นเราเอาเลข หก มาหาร สี่สิบสอง กับ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ นะคะ เราจะได้เศษส่วนใหม่เป็น เจ็ดส่วนยี่สิบ นักเรียนจะเห็นว่าตัวส่วนเป็น ยี่สิบ เราสามารถทำให้อยู่ในรูปของ หนึ่งร้อย ได้ก็คือ ห้า คูณกับ ยี่สิบ นั่นเอง ดังนั้นเราจึงนำเลข ห้า ไปคูณทั้งเศษและส่วน เราจะได้เศษส่วนใหม่เป็น สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย มีทศนิยม สองตำแหน่งนะคะ เพราะว่า หนึ่งร้อย มีศูนย์ สองตัว ดังนั้นเราเขียนได้เป็น ศูนย์จุดสามห้า นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะเป็น สิบสี่ ส่วน สิบหก นักเรียนดูนะคะ วิธีทำเศษ สิบสี่ ส่วน สิบหก เราก็ต้องไปดูว่า สิบสี่ กับ สิบหก เกิดจากเลขอะไรคูณกันบ้าง ก็จะได้เป็น สิบสี่ เท่ากับ เจ็ด คูณ สอง สิบหก เท่ากับ แปด คูณ สอง ตัวที่เหมือนกันก็คือเลข สอง ดังนั้นเราจึงนำสองไปหารทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็น สิบสี่ หารด้วย สอง และ สิบหก หารด้วย สอง จะได้เศษส่วนใหม่เป็นเศษ เจ็ด ส่วน แปด นักเรียนดูที่เลข แปด นะคะ เลข แปด ไม่สามารถคูณกันแล้วได้ สิบ หรือ หนึ่งร้อย แต่สามารถคูณแล้วได้ หนึ่งพัน นะคะ ก็คือคูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดังนั้นเศษ เจ็ด ส่วน แปด จึงคูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทั้งเศษและส่วน เราจะได้เศษส่วนใหม่เป็น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งพัน หนึ่งพัน มี ศูนย์ สาม ตัว แสดงว่าเราต้องได้ทศนิยมทั้งหมด สาม ตำแหน่ง ดังนั้นเมื่อเขียนอยู่ในรูปของทศนิยม เราก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า นั่นเองค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาสู่แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดยังอยู่ในรูปของ Live Worksheet เช่นเดิมค่ะ เรื่องการเขียนเศษส่วนให้เป็นทศนิยม หน้าตาและสีสันเป็นแบบนี้นะคะ การส่งงานคราวนี้ เมื่อนักเรียนทำเสร็จและกด Finish เสร็จแล้ว ก็จะมี Pop up ขึ้นมาให้นักเรียนพิมพ์ชื่อ แล้วก็กด Send ส่งมาให้ครูเลยนะคะ แล้วงานนักเรียนก็จะส่งมาในอีเมลของครูโดยอัตโนมัติค่ะ ครูขอให้นักเรียนได้คะแนนเต็มทุกครั้งที่ทำแบบฝึกหัดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ